จะมาซื้อร้านของวันพรุ่งนี้ที่เราไปทานกาแฟกันวันนี้
นี่ก็คือเราอยู่ที่เมืองหงสาวดีนะ
เขาก็จะมีขายเหมือนกันเราก็มาทานพรุ่งนี้ก่อนค่อยซื้อก็ได้แต่ถ้าชอบร้านนี้เรากินแล้วเราชอบเราก็ซื้อเลยเพราะเราจะไม่ย้อนกลับมาแล้วนะคะชอบก็ซื้อเลยอาจจะซื้อไปห่อสองห่อสามห่อหรือสามกระปุกอะไรเงี้ยแล้วแต่เราเนาะอ่าแล้วแต่ความชอบว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อนะคะแล้วก็ซื้อกลับไปได้เนาะ อีกนิดเดียวเดี๋ยวก็ถึงแล้วแหละแป๊บเดียวนะคะ หิวมากไหม หลังจากทานข้าวเสร็จแล้วค่ะก็จะพาไปหนึ่งวัดนะคะเนาะวัดนี้ส่วนใหญ่คนไทยจะเรียกวัดช้อปปิ้ง พระนอนยิ้มหวานนะคะไหว้พระหนึ่งนาที ที่เหลือเวลาที่ให้หนึ่งชั่วโมงนี่ก็ช้อปปิ้งหมดเลย เนาะใครที่อยากจะซื้อผ้าถุง เสื้อชุดพม่าผ้าสโลง ผ้าคลุมไหล่ใครไม่ได้เตรียมเสื้อกันหนาวมานะขึ้นเขาอากาศเย็นผ้าคลุมไหล่เสื้อกันหนาวซื้อเลยห้าสิบบาท อ่าที่นี่ผ้าถุงเอ่ยอะไรเอ่ยเดี๋ยวส้มมีร้านแนะนำนะคะที่แบบว่าว่าอ่าผ้าถุงถ้าซื้อดีๆราคาแพงราคาถูกๆนะ เราจะคุ้มมากเวลาเราซื้อราคาถูกๆอ่ะซื้อสีแดงมาใส่ครั้งแรกเป็นสีแดงครั้งที่สองเริ่มเป็นสีส้มครั้งที่สามเป็นสีเหลืองครั้งที่สี่เป็นสีครีมครั้งที่ห้าเป็นสีขาวค่ะเมื่อสีตก นะซักไปซักมาสีเริ่มตกเรื่อยๆนะคะราคาที่ดีที่สุดนะก็อยู่ประมาณสักสองร้อยสองร้อยห้าสิบอ่ะจะโอเคสีไม่ตกนะคะแล้วก็จะผ้าหนาหน่อยถ้าแบบว่าร้อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็จะบางๆหน่อยใส่ไปปุ๊บมองเห็นหมดเลยเห็นลูกแตงโมสองลูกอยู่ติดกันนะคะแดดส่องมามองเห็นหมดเลยเนาะก็จะซื้อแบบแบบถ้าถ้าเป็นแบบไหมเทียมก็จะคล้ายๆอย่างนี้ลายลนตยาอะไรเงี้ยจะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบ สามร้อย สามร้อยห้าสิบแล้วแต่ลายแล้วแต่ความหนาของผ้าแล้วแต่เนื้อผ้านะคะอ่าราคาแพงสุดก็เป็นหมื่นบาท แสนบาทก็มีมั้งแต่ที่วันนี้ส่วนใหญ่ราคาแพงสุดก็จะเป็นหลายพันบาท นะคะแล้วแต่เราจะชอบหรือจะซื้อเป็นถุงใหญ่ๆแล้วเอาไปตัดชุดก็ได้นะเผื่อใครทำงานแบบอยากใส่ผ้าไทยอยากใส่ผ้าวันหยุดวันที่วันไอ้เนี่ยเออเอาไปตัดได้นะคะที่นี่ก็จะราคาไม่แพงมากเนาะแล้วก็จะมีพวกไม้กฤษณา ไม้เนื้อแข็งตะเกียบค่ะ แนะนำตะเกียบไม่เป็นลา เป็นกล่องตะเกียบอ่าถูกด้วยไม่แพงไปซื้อได้หรือใครจะซื้อเป็นพวกตุ๊กตาเป็นของแต่งบ้านเป็นรูปม้ารูปอะไรขออนุญาตอย่าให้ใหญ่เกินศอก ถ้าจะซื้ออย่าให้ใหญ่เกินศอกส้มโอไม่ใช่ศอกตัวเองนะเอาศอกหนูเป็นหลักแล้วกันเนี่ยดูศอกหนูไว้อย่าให้ใหญ่เกินแบบนี้อย่าให้สูงเกินนะคะ